สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังสยองขวัญและระทึกขวัญเรื่อง Son นำแสดงโดยเอมิลเฮิร์ส แอนดี้มาติชัก และลุคเดวิดบรัม ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ก่อนรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามทางช่องทาง YouTube และ Facebook กันด้วยนะครับ หนังเริ่มต้นที่ลอล่า เธอขับรถมาแวะพักดื่มกาแฟอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่ง จากนั้นไม่นานนักก็มีผู้ชายสองคนเดินเข้ามานั่งอยู่ในร้านและจ้องมองเธอ เธอจึงรีบลุกหนีไปทันที ซึ่งพอขับรถออกมาได้สักพัก เธอก็เจ็บท้องพอใกล้คลอด เธอจึงจอดรถข้างทางพร้อมกับเบ่งลูกออกมา ซึ่งเธอก็ไม่ได้ต้องการเด็กคนนี้เลย แต่พอได้เห็นหน้าเด็ก เธอก็อดที่จะหลงรักไม่ได้ จึงเลี้ยงดูเรื่อยมาจนกระทั่งเติบโต ด้านลอล่า เธอรักลูกแล้วก็สนิทกับลูกมาก ซึ่งพอเธอไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้ว เธอก็มาทำงานเป็นครูอนุบาลอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง และพอสอนเสร็จ เธอก็ไปเข้ารับการอบรมเรื่องวิธีรับมือกับโรค PTSD หรือโรคเครียดหลังผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงต่อ เมื่อกลับมาถึงบ้าน เธอก็มารับลูกกับเพื่อนบ้านที่เธอฝากไว้ จากนั้นก็พาลูกเข้านอน แต่สักพักเธอก็ได้ยินเสียงดังมาจากห้องของลูก เธอจึงคิดว่าลูกกลัวจนนอนไม่หลับ เพราะดันไปเล่นเกมซอมบี้เข้า เธอเลยอนุญาตให้เขามานอนกับเธอได้ แต่เขาก็เงียบไป โดยความงุนงง เธอจึงลุกออกไปดู แล้วก็พบกับคนจำนวนมากมายืนอยู่ในห้องของลูก เธอตกใจจึงรีบวิ่งออกไปบอกให้เพื่อนบ้านโทรแจ้งตำรวจให้หน่อย ส่วนเธอก็กลับเข้ามาดูลูกอีกครั้ง แต่ก็ไม่เห็นใครแล้ว พบแต่เพียงลูกนอนถอดเสื้ออยู่เท่านั้น ด้านนักสืบ เมื่อเขากับคู่หูมาสอบสวนเธอ เขาก็แจ้งเรื่องที่พวกเขาไม่พบการงัดแงะ หรือหลักฐานอะไรที่บ่งบอกว่ามีคนเข้ามาที่บ้านของเธอเลย แต่เธอก็ไม่เชื่อ แล้วก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิม ทำให้คู่หูเซ็งมาก จึงพูดว่าเธออาจจะละเมอหรือฝันไปก็ได้ พอเธอได้ยินก็โกรธจัด นักสืบเลยบอกให้คู่หูกลับไปก่อน ส่วนเขาจะอยู่สอบสวนต่อเอง แล้วก็รับปากจะตามหาคนร้ายมาให้ได้ครับ เมื่อลูกหลับ เธอก็มาค้นตัวลูกดูว่าบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า จนทำให้ลูกตื่น ลูกเลยเล่าความฝันให้เธอฟัง ว่าเหมือนตัวเองกำลังจมลงไปในแม่น้ำเลือด วันต่อมานักสืบก็ได้มาพบเธอพร้อมกับแจ้งว่า ไม่พบลายนิ้วมือของใครในบ้านของเธอเลย นอกจากของเธอกับเพื่อนบ้านเท่านั้น จากนั้นก็มอบนามบัตรให้เธอเก็บไว้ ตกดึกลอล่าได้ฝันถึงบ้านหลังหนึ่งที่มีป้ายผ้าเขียนข้อความเอาไว้ว่า เขากำลังมาทำให้เธอตกใจจนสะดุ้งตื่น ซึ่งพอเธอหันไปดูลูก ลูกก็เหมือนจะไม่ค่อยสบาย เธอจึงกล่าวว่าจะพาเขาไปหาหมอในตอนเช้า จังหวะที่เธอเดินออกมาจากห้องลูก เธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง และเห็นเหมือนคนพยายามจะเปิดประตูเข้ามาด้วยความตกใจ เธอจึงโทรเรียกนักสืบทันที แต่พอเขามาตรวจสอบให้แล้วก็ไม่พบใคร และในขณะที่เขากำลังปลอบเธอให้หายกลัว จู่ๆลูกก็เดินลงมาเรียกเธอ พร้อมกับอ้วกเป็นเลือดแล้วก็ล้มลง ทำให้ลอร่าตกใจมาก จึงรีบพาลูกไปที่โรงพยาบาลทันที ซึ่งลูกก็มีรอยช้ำเกิดขึ้นทั่วทั้งตัว และก็ดูจะทุกข์ทรมานมาก เมื่อหมอตรวจโรคแล้ว พวกหมอก็ปรึกษากันและมาแจ้งให้เธอรู้ว่า พวกเขาไม่รู้จักโรคที่ลูกของเธอเป็น เนื่องจากไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน พร้อมกับบอกให้เธอทำใจ เพราะลูกของเธออาจจะตายตอนไหนก็ได้ เธอเสียใจมากแล้วก็คิดว่าต้องเป็นฝีมือของคนพวกนั้นแน่ๆ ที่ทำให้ลูกของเธอต้องกลายมาเป็นแบบนี้ ด้านนักสืบพอเห็นเธอมานอนเฝ้าลูกที่อยู่ในอาการโคม่าก็สงสารเธอ แต่ก็ไม่รู้จะช่วยเธอได้ยังไง ส่วนลอล่า จังหวะที่เธอเผลอหลับ เธอก็เห็นเหมือนกับตัวเองนอนอยู่บนเตียง ที่บนกำแพงมีสัญลักษณ์อะไรสักอย่าง แล้วก็ภาพของปีศาจ ภาพบ้านหลังเดิมที่มีป้ายเขียนว่าเขากำลังมาทำให้เธอสะดุ้งตื่น และพบกับประตูห้องที่เปิดอ้าอยู่ ซึ่งพอเห็นลูกของเธอมีอาการเกร็งๆ เธอก็รีบเรียกรถพยาบาล และในเวลาต่อมาอาการลูกของเธอก็หายเป็นปลิดทิ้ง ทำให้หมอต่างก็งุนงง เพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งพอนักสืบรู้ว่าลูกของเธอหายป่วย นักสืบก็พาเธอกับลูกไปฉลอง แต่ลูกก็ไม่หิวและไม่อยากจะทานอะไรเลย เมื่อลอล่ากลับมาถึงบ้าน เธอก็ไปส่งลูกเข้านอน จากนั้นก็ลงมาขอบคุณนักสืบที่เขาดีกับเธอมาก และจะขอให้เขามาค้างอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนเธอในคืนนี้ จังหวะที่กำลังจูบกัน เธอก็เห็นแขนของเขาเป็นแผล เขาเลยบอกให้เธอไม่ต้องกังวลไป เพราะเขาแค่โดนพวกขี้ยาแทงมาเล็กน้อยเท่านั้น แต่ยังไม่ทันจะพูดจบ จู่ๆลูกก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมา ทั้งสองคนจึงรีบวิ่งขึ้นไปดูทันที ณโรงพยาบาล ในเวลานี้ลูกของลอล่ากลับมาป่วยอีกครั้ง ทำให้ลอล่าเครียดมาก เพราะหมอเองก็ไม่รู้เหมือนเดิมว่าลูกของเธอป่วยเป็นโรคอะไร จังหวะที่เธอเฝ้าลูกและสะดุ้งตื่นขึ้นมาจากฝันร้ายแบบเดิมๆ เธอก็ได้ยินเสียงคนคุยกันอยู่ที่ด้านนอกห้อง เธอจึงแอบมาดูแล้วก็พบพวกหมอกำลังวางแผนจะนำตัวลูกของเธอไปให้ใครบางคนที่รออยู่ด้านนอก เธอจึงรีบพาลูกหนีทันที แล้วก็นำมาฝากเอาไว้กับเพื่อนบ้าน เพื่อที่เธอจะได้กลับไปเก็บเสื้อผ้า ซึ่งในตอนแรกเพื่อนบ้านก็ไม่กล้าช่วย แต่สุดท้ายก็ยอม ขณะที่ลอล่ากลับมาเก็บเสื้อผ้า เธอก็โทรนัดนักสืบให้มาเจอกับเธอ และขอให้เขาอย่าบอกใคร และอย่าเชื่อใจใครเด็ดขาด เมื่อลอล่ามารับลูก เธอก็พบว่าเพื่อนบ้านไม่ยอมเปิดประตูให้เธอ เธอจึงวิ่งอ้อมเข้าไปทางประตูด้านหลังแทน จากนั้นก็หยิบมีดขึ้นมา ค่อยๆก้าวเดินเข้าไปดู จนได้พบศพของเพื่อนบ้านที่กำลังถูกลูกของเธอแทะกินอยู่อย่างหิวโหย ทำให้เธอตกใจกับภาพที่ได้เห็นมาก หลังจากลูกกินเสร็จ ลูกก็มีอาการดีขึ้น เธอจึงนำลูกไปอาบน้ำล้างตัว แล้วก็ไปส่งลูกเข้านอน ก่อนที่จะมาเขียนข้อความเอาไว้บนกำแพงว่า เขากำลังมา จากนั้นลอร่าได้พาลูกหนีมาพักยังโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งพอตื่นขึ้นมาและได้เห็นข่าวประกาศตามหาตัวเธอและลูก เธอก็ไปจ่ายเงินซื้อรถคันใหม่เพื่อขับหลบหนีแทน ส่วนนักสืบกับคู่หู เมื่อพวกเขาได้เห็นศพของเพื่อนบ้านลอร่า ก็ทำให้ทั้งสองคนรู้สึกสยดสยองไปอย่างมาก และพอนำศพมาส่งพิสูจน์ คู่หูก็ได้นำแฟ้มข่าวของลอร่ามาให้ดูทำให้รู้ว่า เธอถูกพ่อของตัวเอง และพวกคนในลัทธิทารุณข่มขืน และจับมาขังไว้นานเป็นปี จนเธอต้องถูกส่งไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวช เมื่อนักสืบรู้ เลยคิดว่าคนที่ไปบ้านของเธอในตอนนั้น ต้องเป็นพวกคนในลัทธิแน่ๆ ดังนั้นทั้งคู่จะช่วยกันตามหาเธอและลูกให้เจอ แล้วถ้ามันไม่ใช่อย่างที่เขาคิด อย่างน้อยก็จะได้พาตัวเด็กมารักษาต่อ ด้านลอล่า เธอพาลูกชายมาเจอกับหญิงชราคนหนึ่งที่เป็นแม่ของเพื่อนเก่า ในตอนแรกแม่ก็ไม่อยากจะคุยหรือสุงสิงกับเธอ เพราะโกรธที่เธอพาลูกของหล่อนไปเสียคน เขาออกคุกเป็นว่าเล่น แถมยังติดยาอีกด้วย แต่พอเห็นว่าเธอจำอะไรไม่ได้ ตั้งแต่ไปเข้ารับการบำบัด และอยากจะรู้จริงๆ ว่าในอดีตเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ลูกของเธอกำลังเผชิญกับอะไรอยู่ แม่ก็เลยยอมบอกที่อยู่ของเพื่อนให้กับเธอครับ ซึ่งพอลอล่าได้ที่อยู่มาแล้ว เธอก็ไปหาเพื่อนตามที่อยู่นั้น แต่พอเพื่อนถามว่าเด็กนี่เป็นใคร เธอก็ไม่ได้บอกความจริงกับเขา ด้านนักสืบเขามาตามหาหมอที่รักษาลอล่า ซึ่งพอได้พูดคุยกันก็ทำให้เขารู้ว่าลอล่าถูกกระทำทารุณมามาก จึงหาที่ปลอดภัยโดยหลบเข้าไปอยู่ในโลกจินตนาการ ดังนั้นเรื่องที่เธอพูดออกมาจึงไม่เป็นความจริงเลย โดยเรื่องจริงก็คือพ่อของเธอขายเธอให้ชายคนอื่นเพื่อแลกกับเงิน ดังนั้นจึงไม่ได้มีลัทธิบ้าบออะไรอย่างที่เธอบอกมา ด้านเพื่อนเขาถามถึงเด็กชายที่เธออุ้มท้องตอนนั้นว่าหายไปไหน เธอจึงบอกเขาว่าตายไปแล้วทำให้เขาโล่งใจ และพอเธอถามถึงเรื่องราวในอดีต เขาก็เล่าให้เธอฟังจนเธอได้รู้ว่า แท้จริงแล้ว เธอไม่ได้ถูกใครในลัทธิข่มขืน มีแค่ซาตานเท่านั้นที่มาข่มขืนเธอ เพราะเธอเป็นคนเดียวที่สามารถสวดเรียกให้ซาตานออกมาได้ พอเธอได้ยินก็ไม่อยากจะเชื่อ จังหวะนั้นเองลูกก็เดินเข้ามาหาเธอด้วยความเจ็บปวด เพราะโรคได้กำเริบขึ้นมาอีกแล้ว ด้านนักสืบขณะที่กำลังขับรถกลับบ้าน คู่หูก็โทรมานัดให้เขาไปพบกันที่บ้านเพื่อนของลอล่า เพราะรู้ว่าเธอกำลังไปที่นั่น ส่วนลอล่า เธอออกมาจากบ้านเพื่อน แล้วก็มาหาโรงแรมพัก ซึ่งพอลูกของเธออาการกำเริบ เธอก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง จึงหนีออกมาสงบสติอารมณ์อยู่ในรถ จังหวะนั้นเอง แมงดาก็ออกมาทะเลาะกับสาวคนหนึ่งพอดี แล้วก็หันมาหาเรื่องเธอด้วยทำให้เธอคิดอะไรได้บางอย่าง จึงกลับเข้าไปดื่มเหล้าย้อมใจ แล้วก็ออกมาชวนให้มันไปมีอะไรอะไรกับเธอที่ห้อง ดังนั้นเมื่อเธอหลอกล่อจนทำให้มันเข้ามาในห้องได้แล้ว ขณะที่มันบอกให้เธอรีบถอดเสื้อผ้าออก ลูกของเธอก็กระโจนเข้ามาจัดการมัน เธอตกใจมากจึงรีบปิดประตูขังมันกับลูกเอาไว้ด้วยกัน ส่วนเธอเองก็รีบวิ่งออกมาสงบสติอารมณ์ สักพักเธอก็กลับเข้ามาอาบน้ำอาบท่าให้ลูก แล้วก็เก็บซากชิ้นส่วนของแมงดานั้นออกไปทิ้ง พร้อมกับเขียนข้อความเอาไว้ด้วยว่า เขากำลังมา ด้านนักสืบกับคู่หู เมื่อมาถึงบ้านเพื่อนของลอล่าทั้งคู่ก็พบว่าเพื่อนได้ถูกฆ่าตายไปแล้ว แล้วก็มีข้อความเขียนเอาไว้เหมือนเดิม ว่าเขากำลังมา ทั้งสองคนจึงตกลงกันว่าต้องโทรบอกเรื่องนี้ให้ตำรวจท้องถิ่นรู้ครับ ด้านลอล่าขณะที่เธอพาลูกหนีมาพักยังโรงแรมแห่งใหม่ อาการของลูกก็กำเริบขึ้นมาอีกครั้ง ส่วนนักสืบกับคู่หูนั้นก็ได้มายังที่เกิดเหตุที่ลอล่าทิ้งศพของแมงดาเอาไว้ โดยคู่หูมั่นใจว่านี่ต้องเป็นฝีมือของลอล่าแน่ ไม่ใช่ลัทธิอะไรทั้งสิ้น เพราะมีพยานเห็นแมงดาเข้าไปที่ห้องของเธอ พอนักสืบได้ยินก็เสียใจ และขอให้คู่หูช่วยบอกตำรวจคนอื่นๆ ให้ใจเย็นกับเธอหน่อยตอนที่จับเธอได้ เพราะเธออาจจะทำไปโดยไม่รู้ตัว ด้านลอล่า เธอพาลูกออกมาเที่ยวเล่นอยู่ที่งานเทศกาลแห่งหนึ่ง แต่พอเห็นลูกอาการกำเริบ เธอก็รีบพาลูกกลับมาที่โรงแรมทันที จังหวะที่เธอกำลังปลอบลูก เพราะไม่อยากให้ลูกฆ่าใครอีก อีกอย่างเธอก็ไม่อยากจะหาเหยื่อมาให้ลูกแล้ว จู่ๆก็มีตำรวจบุกเข้ามาด้วยความตกใจ เธอจึงคว้าปืนของเจ้าแมงดาขึ้นมายิงจนถูกพวกตำรวจตาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นคู่หูนักสืบด้วย ทำให้เธอเสียใจ แต่ก็ต้องรีบพาลูกหนีออกมา ด้านนักสืบ เขาได้รับโทรศัพท์จากลอล่า โทรมาแสดงความเสียใจเรื่องคู่หูของเขา และบอกว่าเธอจะกลับไปยังจุดเริ่มต้นที่เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้น แม้เขาจะพยายามกล่อมให้เธอมามอบตัวแล้วก็ตาม เนื่องจากสิ่งที่เธอเห็นหรือคิดนั้นมันไม่มีอยู่จริง แต่เธอก็ไม่ยอมฟัง รุ่งเช้า ลอล่าได้พาลูกเดินทางกลับมายังบ้านที่เธอเคยอาศัยอยู่ แล้วก็นำลูกขึ้นไปยังห้องนอนของเธอ และอธิษฐานต่อซาตาน ขอให้มันออกมารักษาลูกของเธอกับมัน แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำให้เธอโกรธมาก จึงขู่ว่าจะฆ่าลูกของมันซะ ถ้ามันไม่ยอมออกมา จังหวะนั้นเองมันก็โผล่ออกมาที่ด้านหลังของเธอ จากนั้นก็ค่อยๆก้าวเดินเข้ามาหาเธอ ซึ่งเธอก็เห็นแค่เงาของมัน ทันใดนั้น นักสืบก็พาตำรวจบุกเข้ามาพอดี ทำให้ซาตานหายไป ส่วนเธอก็สติแตกและโกรธมาก จึงพยายามจะสวดมนต์ต่อ เพื่อให้ซาตานกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับบอกให้นักสืบกับตำรวจถอยออกไปด้วย ไม่อย่างนั้นเธอจะฆ่าลูกซะ แม้นักสืบจะพยายามเกลี้ยกล่อมเธอ แต่เธอก็ไม่ยอม สุดท้ายเขาจึงตัดสินใจปลิดชีวิตเธอ พอลูกเห็นจึงได้แต่นอนกอดศพของเธอร้องห่มร้องไห้อยู่ตรงนั้นครับ ณโรงพยาบาล ขณะที่ลูกกำลังนอนพักรักษาตัว นักสืบก็เข้ามาเยี่ยม ซึ่งพอนักสืบเห็นว่าพยาบาลที่เฝ้าไม่อยู่แล้ว เขาก็กรีดเนื้อของตัวเองออกไปให้ลูกกินทันทีทำให้ลูกกลับมาอาการดีขึ้นอีกครั้ง จากนั้นเขาก็บอกกับลูกว่าไม่ต้องเป็นห่วงอีกแล้ว เพราะต่อไปนี้เขาจะเป็นคนคอยดูแลลูกเองทำให้เรื่องราวย้อนกลับไปให้เห็นว่า คนที่ลงมือฆ่าเพื่อนของลอล่าก็คือนักสืบ และก่อนจบนักสืบก็ได้ถามกับลูกว่าอยากพบกับพ่อแท้ๆหรือยัง ซึ่งทันทีที่เขาพูดจบซาตานก็เดินออกมา พร้อมกับเข้าไปสวมกอดกับลูกครับ สรุปนะครับลอล่าอยู่ในลัทธิบูชาซาตาน แล้วเธอก็ถูกซาตานข่มขืนจนมีลูก พอเธอหนีออกมาตอนแรกก็กะว่าจะฆ่าลูกทิ้ง แต่ก็ทำไม่ลง เพราะไปหลงรักจึงเลี้ยงดูลูกเรื่อยมา แถมเธอก็ได้ลืมเรื่องราวในอดีต เนื่องจากได้รับการรักษาอาการป่วยทางจิต แต่พอลูกโตและป่วยเป็นโรคประหลาด เธอก็ค่อยๆหาทางรื้อฟื้นความทรงจำของเธอ เพื่อหาทางรักษาลูกทว่าสุดท้าย เธอก็ได้ถูกนักสืบที่อยู่ในลัทธิซาตานฆ่าตาย โดยหลังจากนี้นักสืบก็จะเป็นคนคอยดูแลลูกแทนเธอครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนังเรื่อง Son ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.6 คะแนน และได้ 71%จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ